คือแผง แผงห้าสิบวัตต์ ผมเฮ็ด เฮ็ดสายต่อไว้ นี่มาจาก มาจากแผงเนาะ ก็มานี่ ต่อไว้แล้วก็เข้ามาอยู่ตรงนี้ ครับก็จะเป็น แบตเตอรี่ ครับลัก ลักษณะเวลาเราต่อนะครับเนาะ ต้องต่อ รูปกลางก่อน ต่อแบตเตอรี่ก่อนครับ ต่อแบตเตอรี่เสร็จ ค่อยมาต่อ แผง โซลาร์เซลล์เข้าไป อย่าอย่าไปต่อแผงก่อนแบตนะครับ ต่อแบตให้มันเข้า solar charger controller ก่อนนะครับ นี่ครับ ต่อแบตเตอรี่ มีแบตเตอรี่เก่า เอาแบตเตอรี่เก่ามาใส่ แบตเตอรี่เก่า มาใส่แล้วก็ ต่อแบตเข้า control charger ก่อน แล้วก็ เมื่อกี้ที่ให้เบิ่งแผงอยู่บนหลังคาล่ะครับก็ต่อสายแผงมา ให้มันง่ายๆเราก็มาเฮ็ด ปลั๊กตัวผู้ตัวเมียไว้นะครับนะครับ พอต่อแบตแล้วแล้ว ต่อแบตแล้วแล้วปั๊บ เราถึงมาต่อแผงเข้าไปนะครับ ครับ ง่ายๆแค่นี้แหละครับ อันนี้เป็น อินเวอร์เตอร์ Pure Sine Wave นะครับ Pure Sine Wave ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ สมัยตะกี้ ใส่โซลาร์เซลล์นอนนา ได้ซื้อมา บัดนี้บ่ได้ใช้ ฝุ่นเกาะเต็มไปหมด ทำความสะอาดก่อน มาทดสอบให้เบิ่งครับว่า อินเวอร์เตอร์ ไม่แล้วก็ solar controller แล้วก็อินเวอร์เตอร์ แล้วก็หม้อ ซื้อมาแตะกี้ยังใส่ได้อยู่ เปิดพัดลม ใส่ได้ดีอยู่ บ่ธรรมดาได้รุ่น Pure Sine Wave สามพัน วัตต์ นี่คือเอา ของรถไถมา ของรถไถคันนั้น คันเป็น Pure Sine Wave ของแท้นี่พัดลมมันสิบ่มีเสียงครับ บ่มีเสียงหอนเลย แผงน้อย ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่